สวัสดีครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ทำงาน Word เคยเกิดปัญหากรณีนี้หรือไม่นะครับ กรณีที่เราได้ทำงาน Word อย่างสวยเลยนะครับในการจัดหน้ากระดาษ รวมไปถึงจัดตัวหนังสือต่างๆนะครับ แต่พอนำงานตัวนี้นะครับไปเปิดในเครื่องอื่น ปรากฏว่าตัวหนังสือมันเปลี่ยนนะครับฟอนต์หายตัวหนังสือตกในลักษณะนี้หมดเลยนะครับ ปัญหานี้เกิดจากอะไรนะครับ ปัญหานี้เกิดจากเรานำไฟล์งานตัวนี้นะครับ ไปเปิดในเครื่องที่ไม่มีฟอนต์ที่เราตั้งไว้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับมันจะมีวิธีการแก้ไขอยู่นะครับ คือการฝังฟอนต์เข้าไปในไฟล์ Word นะครับ เมื่อเราฝังฟอนต์เข้าไปในไฟล์ Word แล้ว เราก็สามารถเปิดในเครื่องไหนก็ได้นะครับ แล้วตัวหนังสือและรูปแบบการแสดงผลนะครับ มันจะกลายเป็นไปตามที่เราตั้งไว้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับสำหรับวิธีการแก้ไขนะครับ ให้เพื่อนๆเซฟไฟล์งานตัวนี้นะครับ เซฟตามนี้เลย วิธีการเซฟนะครับ ให้เข้าไปที่ไฟล์ตัวนี้เนาะ จากนั้นนะครับ กดไปที่ Save As นี่นะครับ และเข้าไปที่ Browse ตรงนี้นะครับ ให้ทำการเลือกโฟลเดอร์ปลายทางให้เรียบร้อยนะครับสมมติว่าผมเลือกไปดาวน์โหลดแล้วกันเนาะ จากนั้นตั้งชื่อให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้เราจะเป็นลักษณะการเซฟแบบทั่วไปเลยใช่ไหมครับ แต่มันจะมีเพิ่มตัวหนึ่งนะครับ ให้เพื่อนๆมากดที่ Tool ตรงนี้นะครับ หรือของเพื่อนๆเป็นภาษาไทยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องมือเนาะ ก็ให้กดตัวนี้เลย จากนั้นกดไปที่ Save Option นะครับ หรือว่าตัวเลือกการเซฟเพิ่มเติมนะครับ ภาษาไทยเนาะ กดเข้าไปเลย โอเคครับ จากนั้นมันจะมีหัวข้อตัวนี้นะครับ Embed Font in the file นะครับ หรือว่าการฝังฟอนต์เข้าไปในไฟล์ Word เนาะ ให้กดติ๊กถูกแบบนี้นะครับ จากนั้นให้กดโอเคนะครับ และกด Save นะครับ โอเคครับ เพียงวิธีเท่านี้นะครับ ไฟล์งานสารบัญตัวนี้นะครับสารบัญตัวนี้เนาะ ที่เราได้ทำการเซฟไปนะครับ เราก็สามารถนำไปเปิดในคอมพิวเตอร์เครื่องอื่นนะครับ โดยที่ตัวอักษรอักขระหรือว่าการจัดเรียงหน้ากระดาษและตัวหนังสือนะครับ มันจะไม่เพี้ยนเลยนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นประโยชน์อย่างมากเนาะ แต่วิธีการทำตัวนี้นะครับ มันอาจจะมีไฟล์ที่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ มันคือการฝังฟอนต์เข้าไปในไฟล์เนาะ ก็อาจจะได้ไฟล์ที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของมันเนาะ ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับ ก็อย่าลืมนำวิธีนี้นะครับไปปรับใช้กันได้นะครับ และคลิปนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ